ตอนนี้นะครับ ผมก็ เล่น Forsaken คลิปแรก โยโย่ นะครับ กดไลค์ด้วยนะ กดไลค์ด้วย กดไลค์ด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดนะ พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ อันนี้เป็นคลิปแรกของผมนะครับ เป็นคลิปเล่น Forsaken เลย ไอ้นี่อะไรเนี่ย คนพิการไหมเนี่ย ขอบอกเลยว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ ดุมาก เพราะว่าผมมัน เพราะว่าผมอันนี้ อันนี้เป็นเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ ผมผมไม่พูดแล้ว ขี้เกียจพูด วันนี้ผมจะไม่ตัดต่อเลยนะ ก็ดูไปเรื่อยๆนะ ที่ผมไม่ค่อยอยากตัดต่อเพราะว่า เดี๋ยวทุกคนจะ เดี๋ยวมันจะพลาดไง พลาดสิ่งที่เราอันนี้ สิ่งที่เราไอ้นี่ไป สิ่งที่ เอ้ย นั่นแหละ มันไม่โดนได้ไง มันไม่โดนได้ไงขอบอกก่อน ทุกคนเห็นปะทุกคน ทุกคนไหม นั่นแหละแต่ผมงงมากว่ามันไม่โดนนะ มันไม่งมันไม่โดนได้ไง เพราะมันเป็นบั๊กผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ยังไม่รู้เลยซ้ำว่ามันเป็นอะไรไป เราขอแล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้ปั่นไฟอยู่ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นขึ้นนะ ก็บาแล้วครับ ไอ้ทูไอ้บักทูไทม์ตายคนหนึ่ง ผมก็ได้ไปจุดต่อไปนั่นคือปั่นไฟด้านบน จุดของที่จุดที่ฆาตกรเกิด ผมปั่นแค่ครั้งเดียวผมก็ไปหาไปดูคนเลยว่ามัน อยู่ไหนกันนะครับ นี่ไปแล้วไปแล้ว นั่นแหละ ดูนะ ผมเบาแน่นอนดูครับ แล้วจังหวะนั้นแหละ เป็นจังหวะที่ อืม โคตรในนี้เลย ว้าวเฉย ว้าวมาก แบบอย่างว้าวอ่ะ คือแบบมันไล่ตามผมเลยเห็นปะอย่างนี้มันไล่ตามผมเลย แทนที่จะไล่ไอ้นู่นโดยที่มันเลือดน้อยกว่าด้วยซ้ำ เลือดน้อยกว่าด้วยซ้ำมันไม่ไล่ มันไม่ไล่ดูดิดูทรงมันดิมันไม่ไล่เรา มันไม่ไล่ มันไม่ได้เรา ดูดิคนนึงมันก็ใช้ skill ว่าว อันนั่นแหละ มันว่าวแล้วมันก็เลยทำให้ผมต้องเสียเลือดไป นั่นแหละครับ เออนั่นแหละโดนไอ้ skill นี้ไปเกือบตายทุกคน ตอนนั้นว่าจะใช้ ผ้าพันแผล ก็ไม่ทันแล้วนะครับ มันเปิดอีท่าเนี่ยก็ไล่ตามผมเลย ผมรู้สึกว่าไอ้นี่มันประมาทเกินไปนะ ผมรู้สึกว่าไอ้ไอ้วันนี้วันมันโคตรประมาทเลย มันไม่ฆ่าผม ดูเลือดผมดิมันใกล้ตายแล้วแต่มันไม่ใกล้มันไม่ฆ่าผม อะไรผมเหลือเลือดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมมันไม่ฆ่าผม มันเป็นบ้าหรือมัน อย่าบอกเห็นมันเห็นอันนี้มากเห็น เวลามากมั้งก็เลยไม่ฆ่า เป็นผมผมฆ่าไปตั้งนานเลยนะ ไม่รู้ทำไมถึงต้องใช้ ท่าพุ่งด้วย นั่นแหละมันก็วิ่งมาเลย ผมก็ไม่ประมาทหรอก แค่รอมันให้มันมา ดูนะนั่นแหละมันไม่โจมตีผม นั่นแหละครับ มันไม่โจมตีผมเลยงงงงเลย งงเลยมันไม่โจมตีผม อ่าแล้วก็ ว้าวแล้วก็ว้าวเลย อย่างว้าวทุกคน มันว้าวมากเมื่อกี้บล็อกว้าว บล็อกว้าวสุดๆ stamina มันหมดปะเนี่ยมันเล่นแบบเนี่ย stamina เนี่ย stamina เนี่ยสำคัญมากไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่แม่ง อะไรของมันวะ ทำไม stamina หมดจนได้ เป็นอะไรที่โคตรเออเลย เป็นคนเก่งยังไงวะเนี่ย ทำให้ stamina หมด ไม่อยากจะมาบอกนะ ถ้าคุณเป็น survivor หรือเป็น killer เนี่ย ห้ามให้ แน่นอนครับห้ามให้ stamina ของคุณหมดเด็ดขาดไม่งั้นคุณจะไม่รอดแน่นอนคุณห้ามเด็ดขาดห้ามห้ามเด็ดขาดไม่งั้นคุณจะไม่รอด คุณไม่รอดแน่นอนถ้าคุณไม่เนี่ย คุณไม่นี่คุณไม่รอดแน่ แกไม่รอดแน่ครับมันก็ว่าวอีกแล้วครับมันก็ว่าวอีกแล้ว มันก็ว่าวมาก แล้วก็ดูจุดนี้นะ อุตส่าห์บล็อกได้แล้วมันก็ ดูดิ อุตส่าห์บล็อกได้แล้วเอ้ยอุตส่าห์บล็อกได้แล้วอ่ะโอ้โห เป็นอะไรที่ เสียโอกาสไปมากเพราะมันไอ้นี่อ่ะ มันแบบ อุตส่าห์จะ parry ได้แล้วไม่โดนเฉยนั่นแหละ ใช่ครับ ตาย ขัดตาย คนที่ทำพ่อ จะต้องตาย เจ้าเจอข้าแน่ ไอ้ วัน เอกความตาย เออหยุดเบียวได้แล้ว ซึ่งครับผมจะไม่ตัดต่อนะครับในคลิปนี้ ไม่ใช่อะไรหรอกขี้เกียจตัดต่อ ก็เวลามันน้อยด้วย สรุปคือฆาตกรชนะครับ ไอ้นี่มันมีเท่าไอ้นี่มันโหดจังวะ สงสัยน่าจะต้อง เฮ้ยไอ้มันเป็นมันเป็นอะไรวะนะ เป็นอะไรวะมันได้โหดขนาดนั้นนะ ต่อไปน่าจะต่อไปก็ เป็น ต่อไปก็จะเป็น นั่นครับ Slasher Milestone สาม เขาได้ถือกำเนิด แล้วนะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อเฮ้ยนี่เป็นอะไรเนี่ยเบียวสองรอบแล้ว อย่างเบียวอะ ไอเบคอนไอเบคอนเต้นด้วย แต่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 อืมดื้อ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 ไม่เต้นละขี้เกียจเต้น มา นั่นไงว่าแล้วว่ามันต้อง นั่นไงว่าแล้วว่ามันต้องไอเด้ มาแล้วจ้าเก็บของเลย เฮ้ยนะกู อืมทุกคนเห็นไหม ถ้าไม่เห็นผมไม่เห็นไม่เป็นไรนะไม่เห็นก็ไม่เป็นไรแต่ผมเห็น มันเดินไปแล้วตัวดำๆอ่ะ มันเดินไปแล้ว ตอนนี้ครับผมก็กำลัง อืมเฮ้ยครูคิดแกเป็นไรเนี่ยอ่อนแผลไป เอ้าไม่รับด้วยไปดีกว่า ตอนนี้ผมก็พยายามที่จะหาเครื่องปั่นไฟเลยนะ พยายามอยู่พยายามมาไปก็เจอแล้ว นั่นนะครับ อ่าพุ่งชนไป แล้วมันก็ไม่ไล่ผมด้วยนะ มันน่าจะไปไล่ดูเซก้าดูเซกามันชื่อดูเซก้าหรือดูเซกาไม่รู้ด้วยซ้ำ มันชื่ออะไรอ่ะ ดูเซกาดูเซก้า อะไรไม่รู้เลย ไม่รู้เลยสักอย่าง <laughs> ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปคลิปแรกนะครับ คลิปแรกเลยของ ช่องเรา ไม่มีอะไรจะเล่นก็เลยเล่นเกม Forsaken เลย แล้วผมก็ อืม ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมไม่เล่นตอนที่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แบบนี้มันก็ไม่หนุกดิมัน เออมันก็ เอ่ออืมไม่เป็นไรหรอก ปกติผมจะ เออเป็นคนรีวิว skin นะ ผมจะรีวิว skin ให้เยอะๆเลยว่าผมเป็นคนที่มี skin เยอะมากของมากครับทุกคน ผมเป็นคนที่มี skin เยอะมาก โดยเฉพาะ เกตหนึ่งสามสามเจ็ด ผมเป็นคนที่มี skin เยอะมากเอาไปเพื่อน อ่ะไปแล้ว ผมเป็นคนที่มี skin เยอะมาก ซึ่งคลิปนี้ ทุกคนก็ดูภาพไปนะส่วนผมก็จะเป็นเล่าเรื่องที่ผมเคยผ่านมาแล้วกันนะบางครั้งก็จะเล่า อ้าวไม่โดนเฉย นั่นแหละ ซึ่งคลิปต่อไปผมไม่รู้ว่าจะผมจะเป็นอะไรดีนะ ไม่ก็ทุกคนก็คอมเมนต์มาได้แล้วไอ้นี่เป็นอะไรเนี่ย อ่านไม่ออกเว้ย ไม่ค่อยอยากไม่ค่อยอยากอ่าน ไอ้นี่เหรอครับไอ้คนที่มันคุยกับผมเนี่ยไอ้นี่นี่นี่ทุกคนไหม เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ทูไทม์อ่ะชุดชุดนะทุกคนไหมไอ้ไอ้ทูไทม์เนี่ย นั่นน่ะมันโดนไล่แล้วนั่นแหละนั่นแหละครับทุกคน มัน นั่นแหละโคตรโหด จุ๊บอย่างเก่งไม่จะจุ๊บเก่งไปไหนยังโหดอะครับทุกคน แหละ มันจะเล็งผมแล้ว นั่นนั่นไงทุกคนไหม มันจะเล็งผมแล้ว อีกไม่นานมันก็จะเล็งผมนะ อีกไม่นาน อีกไม่นาน เล็งแล้วทุกคนนั่นเนี่ย มันเล็งแล้วเนี่ยมันเล็งแล้ว จังหวะนั้นคือ stamina มันไม่เหลือเลย จังหวะนั้นคือ stamina ไม่เหลือเลยนะครับ แบบมันมันจะไม่รอดแน่ stamina ดูสิ stamina ทุกคน มันจะ นั่นไงทุกคน จะตายแล้วที่ไหนกันล่ะเลือดเจ็ดสามเนี่ย อ่ะนั่นไงแกชิ่งบูนครับทุกคน นั่นเลยครับ ดูนะ ดูฉากนี้เอาไว้นะครับ มันไม่หลงกลผมครับมันไม่หลงกลผม ตาย ตาย ตายมา มา มา ไม่นะฉันฆ่าตาย ฆ่าตายดูดิทุกคนเห็นศพผมไหมเห็นศพไหมนั่นนะครับหัวนะหัวอืม ซึ่งผมจะมานี่ครับโหดจริงเนี่ยโหดจริงโหดจริงดูดิ โหดจริงเมื่อกี้ คนเมื่อกี้โหดจริง ผมจะเปลี่ยนเป็นชื่อสกี้ดีไหมเนี่ย เป็นโอกาสไหมเออลองเป็นแล้วกัน โอกาสมันชื่ออะไรนะภาษาอังกฤษอ่ะ มันชื่อแชนใช่ไหมชื่อแชนเออนั่นไงมาแล้ว มันชื่อแชนนี่แหละ แล้วคอยดูแล้วฆาตกรมันจะถอดมันจะเลิกไล่แล้วอีกไม่นานนะ พอแปด แปดแปดวินาทีสุดท้ายมันก็จะเลิกไล่แล้วเพราะมันหมดความอดทนยังไงไล่ไปมันก็ไม่ชนะอยู่ดีมันก็เนี่ยทุกคน นี่ครับดูหน้ามันดิ นี่มันก็ เลิกอ่านไงดู มันก็ไม่ไล่ผมแล้วนะครับ ต่อไป ผมเป็น นะครับผมเป็น ซึ่งผมเป็นโนรินะครับเป็นโนริ skin อะไรสักอย่างนี่แหละไม่ไม่รู้ แต่มันเท่ดีเห็นเขาใช้กัน สรุปคือ แพ้ครับตอนนี้เป็นแพ้ครับ แพ้ แพ้เลยตอนที่เป็นเพราะไอ้ทูไทม์นั่นไอ้บักทูไทม์ บักทูไทม์ไม่บักอะไรวะ ไอ้เบคอนนี่มันก็เต้นอีกแล้วเต้นตามดีกว่า ตื้อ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  วิธีวิธีเอาถ้าเมื่อกี้คือตรงนี้นะครับกดรัวๆเลยนะครับ วิธีเอาอะ แล้วเราก็ได้ achievement มาแล้วก็ท่าเต้น แบบเมื่อกี้เลยครับที่ผมเต้นอ่ะ อ่ะ เริ่มแล้วนั่นไงมาแล้วจ้า ได้กินของเนื้อมนุษย์ เร็วมันอุ้ยคนเล่นตั้ง หกคนเลยเหรอ เยอะนะเนี่ยตั้งหกคน ซึ่งคนแรกที่ผมจะไล่นั่นก็คือเชลเลสกี้ ล่ามาคนแรกเลย เพราะว่ามันข้างๆนี่จะจุ๊บเก่ง เพราะ ข้างๆนี่จุ๊บเก่งเลยนะแล้วก็โดนท่านี้ผมไปผมก็ยืนนิ่งเลยไม่รู้ทำไมถึงยืนนิ่งเลย ผมกดแล้วมันแต่กดกดไม่ได้แล้วมันก็โดนท่านี้ไปแล้วผมก็โดนสตัน เห็นแล้วมันก็อยู่ดีก็ยืนไปนี่ก็ไม่โดนด้วย โอ้ยเสียจังหวะเลยมันก็ได้เลือดเพิ่มไป พอดีแล้วมันก็ตกลงไปนะครับเฮ้ยแล้วผมก็โดนสตันจากไอ้บักทูไทม์นั่น จริงว่าจะไล่มันคนแรก แต่ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวมันจะฆ่าใครไม่ได้สักคน แล้วก็ อืมนั่นแหละมันตายมันตาย ยืดเลย คนต่อไปที่ผมจะไล่นั่นคือดูเซกาด อืมชื่อดูเซกาหรือเปล่า แล้วผมก็วาร์ปไม่ได้งงเลยวาร์ปไม่ได้เฉย นั่นแหละครับ ผมไอ้ไอ้บักดูทำก่อนจากนั้นก็ไปดูเซกาดเลย นั่นไง เห็นไหมอุ้ยโอ้โห นั่นแหละผมก็ล้อลงไปนะ เฮ้ยเห็นไหมผมเล็งไอ้ดูเซกาดอยู่เห็นปะ นี่ผมจะฆ่ามัน ไอ้อุ้ยอุ้ยดูมันคอมโบกันดิ เฮ้ย ตอนเป็นฆาตกร ข้าเกียรติการช่วยกันที่สุด มันช่าง ไร้ประโยชน์จริงๆการช่วยกันนะ เฮ้ยเออไม่โดนเอ้า ติดกำแพง ติดดอกไม้ก็เลยไม่โดน ระวังตายจ้า ตายคนต่อไปที่ผมจะล่านั่นก็คือ แชน หรือว่าเอ้ยเกตเกตผมลืม เกตครับแล้วมันก็ บล็อกผิดจังหวะด้วย ก็เลยอันนี้ไป มันบล็อกผิดจังหวะมันก็เลย กลายเป็น มันบล็อกผิด มันก็เลยทำให้มันโดน มันนึกว่าตอนนั้นน่ะมันนึกว่าผมจะโจมตีใส่มัน แต่มันไม่ใช่ครับผมจะใช้ skill Nova skill Nova แล้วมันก็ โดนด้วยนั่นแหละ อีกไม่นานก็ใกล้ตายแล้ว ซึ่งผมพยายามดูด้านหลังไว้เลย แล้วก็ ทำมั่ว ผมพยายามดูด้านหลังไว้เลยแล้วก็พยายามอยู่ไกลๆจาก เออ ไอ้ทูไทม์น่ารำคาญ น่ารำคาญมาก แล้วมันก็บักแล้วมันก็บล็อกนั่นแหละมันถึงตาย นี่ ผมไม่ได้มาบอกนะ เวลาสาย Sentinel อ่ะมันใช้ skill แบบ skill ว่าวแสดงว่านั่นแหละมันใกล้ตายแล้วครับ นั่นแหละมันจะตาย ทำให้มันแบบมันใช้มันใช้ตายเองอ่ะ มันแบบมันแบบเป็นท่าที่แบบ ถ้าใช้แล้วตายอ่ะถ้าใช้แล้วตายเออ แต่ถ้าสาย Sentinel อ่ะใช้แล้วมัน ใช้ดูมันก็บอกเลยว่าฆาตกรจะเล่นยากมากอย่างไอเชนที่ผม ตายแน่นอน มันตายแน่นอน มันตายแน่นอนนั่นไงมันตาย แล้วก็เสียงมาทำไมก็ไม่รู้ ไม่ได้โดนโจมตีธรรมดาเสียงมาเฉย แล้วก็คนต่อไปที่ผมจะไล่ก็คือทูไทม์ ไอคนนี้ โหดสุดๆโหดมากแบบ จริงๆแบบตอนนั้นมันก็ใกล้ตายนะใกล้ตายแต่มันนี้ผมได้ ซึ่งมันอันนี้ผมได้ ก็เลยอันนี้นี่มันก็เนี่ยทุกคนโดนทีเดียวคือมันตายนะแต่มันอันนี้ผมได้ นั่นแน่ดูนะแล้วมันก็ไอ้นี่ เนี่ย มันมันเกือบตาย ดูเวลาเลยนะ เวลาตอนนั้นคือแบบ ผมไล่ต่อได้แบบชนะแน่นอน แต่ก็ไม่รู้ทำไมหาทูดาไม่เจอก็เลย ว่าจะไล่เกตก่อน แล้วก็ warp นะครับ warp ตรงจุดนู้นเลย แล้วก็ ทูไทม์เหรอนั่นครับมันอยู่นั่น ซึ่งมันก็ เรดี้ รำคาญมากดูดิดูเวลาสิครับทุกคนแล้วก็ว่าวอีกด้วยว่าวอีกด้วยดูดิ โอ้โห ผมตายแน่นอน ผมไม่รอดแน่ดูสิ ไม่ ไม่คลิปนี้นะมันคลิปที่ คนน่าจะดูไม่ไหวนะ ว่าไม่มีการตัดต่อหรือไม่มีการอะไรสักอย่าง มันอันนี้มากแบบ ใครมันจะไปดูไหววะ แล้วก็จังหวะนั้นแหละ ผมโดนแพ้ผมก็โดนแพรรี่ของเคสเข้าไป อ่าโดนต่อยเข้าไปนั่นแหละครับ ผมก็เลยถอนหายใจ ไม่ไล่แล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ยแกตายแกตาย ไอ้ทูทามแกต้องชดใช้ นะ